วันนี้เราก็จะมาประกอบเครื่องกรองน้ำประปาแบบราคาประหยัดกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะใช้ท่อแกนกลางหย่อนลงไปในท่อไฟเบอร์กลาสก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกค่ะอุดรูท่อแกนกลางไว้เพื่อกันไม่ให้ทรายเข้าไปในท่อนะคะ แล้วก็ใช้ถ้วยกาแฟเจาะรูด้านล่างนะคะ เอามาเป็น ถ้วยกรอง อันดับแรกเราจะใช้ กรวดหินไว้รองก้นถังนะคะ ชั้นหินเราก็จะกรอกให้มีความหนาประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นสารกรองแก้วเบอร์ 2 นะคะ เป็นแบบหยาบเดี๋ยวเราจะสั่งมาเป็นชุดนะคะ 1 ชุดก็จะมีให้ 2 เบอร์ เราเลือกเป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะคะ ถังใบนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์กลาสขนาด8คูณ44นะใช้สารกรองแก้ว 16 กิโลค่ะ กรองแก้วตัวนี้นะคะ มีอายุการใช้งานถึง 10 ปีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเลยสำหรับชั้นที่ 3 นะคะ เราก็จะใช้เป็นสารกรองแก้วเบอร์ 1 นะคะ ซึ่งมีความละเอียดมาก เจ้าตัวชุดสารกรองแก้วนี้นะคะ ที่ซื้อมาในตอนนั้นมันราคา 1,865 บาท ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่โปรโมชั่นนะคะ อันนี้เราสั่งจาก Lazada นะคะสำหรับถังไฟเบอร์กลาสนะคะ ขนาด8คูณ44 นะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคา 1,625 บาท 2 ตัวรวมกันก็อยู่ที่ราคา 3,490 บาทค่ะสำหรับถังไฟเบอร์กลาสนะคะ เราสั่งจาก Shopee นะคะเราเพื่อนๆก็ลองไปเทียบราคาดูนะคะ ระหว่าง Lazada กับ Shopee อันไหนจะถูกกว่ากัน เมื่อกรอกสารกรองแก้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดหัวควบคุมคาร์บอนค่ะ คุณสมบัติของเจ้าตัวสารกรองแก้วนะคะ ก็จะช่วยในการกรองตะกอนสีคราบโลหะหนักไม่ทำให้เกิดไบโอฟิล์มนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นของคลอรีนน้อยลง ขนาดความละเอียดกรองได้ถึง 1 ไมครอน น้ำประปาบ้านเรานะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นตะกอนเยอะนะคะ ก็เลยเลือกใช้สารกรองตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็นำมาติดตั้งกับปั๊มน้ำนะคะ เราก็จะมีอ่างพักน้ำไปสำหรับพักน้ำประปาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าประปาบ้านเราไหลค่อนข้างช้านะคะ บางวันก็น้ำไหลบางวันก็ไม่ไหลนะคะ นี่ก็เป็นน้ำก่อนกรองนะคะ จะมีตะกอนตกอยู่ด้านล่างค่ะและนี่ก็เป็นน้ำที่กรองเสร็จแล้วใส่กิ้งเลย